สมัยก่อนอาตมาเด็กๆมีความทรงจำอย่างหนึ่งที่ยังระลึกถึง หลายวันมานี้ฉันชาจะไม่ใช่ชาไอ้นั่นนะ เป็นชาน้ำสุดท้ายที่ เอามาแช่เย็นเป็นสมุนไพรนะก็ ระลึกถึง ยายคู่หนึ่งนะเป็นยายสองพี่น้อง อยู่ซอยเสนานิคม1นะ ถึงคือบ้านเก่าอาตมาเป็นบ้านไม้สองชั้น ชั้นครึ่งนะเป็นมีใต้ถุนเป็นน้ำ แล้วในซอยนั้นก็จะมีบ้านคน ก็รู้สึกเพื่อนบ้านดีนะแต่ว่า ตอนเล็กๆเนี่ย นะแม่จะ พามาบ้านนี้หลายครั้งนะ บ้านยายสองพี่น้องนี้จนคุ้นชินแต่ไม่รู้จักชื่อนะเรียกแต่ยายสองพี่น้อง จนรู้สึกว่าตัวเองโตมาหน่อยก็มาประจำนะ เวลามาอาตมาจะได้ของสองอย่างเสมอก็คือหนึ่ง น้ำชาแช่เย็น สองก็คือ ขนมปังที่มีไส้เป็นสับปะรดเรียกไม่ถูกหรอก นะเป็นกลมๆเนี้ยไส้สับปะรด ยายก็จะเอาให้กินประจำนะแล้วก็เชื้อเชิญเข้าบ้านนะแล้วก็ เอาน้ำชาจากตู้เย็นเทหนึ่งแก้วแล้วก็เอาขนมปังให้กิน เรากินเสร็จยายสองพี่น้องก็จะชวนคุยนะ ในบ้านเขาก็จัดแบบคนโบราณเนาะ มีจักรซิงเกอร์เก่าๆมีภาพ มีโต๊ะไม้เก่าๆนะ แต่แปลกอาตมาก็มากับพี่ชายก็มักจะแวะไปนะ เวลา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็คำว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนหมายถึงว่าไม่รู้แหละว่าตอนไหนนะ คืออยู่ดีก็อยากจะแวะก็แวะไป ก็เคยถามว่าจริงๆเราชอบกินชาของยายหรือว่าเราชอบกินขนมปัง จริงๆที่บ้านก็หาได้นะเพราะว่าชาก็คงหาไม่ได้แต่ว่าเด็กไม่น่าจะอยากกินชาเท่าไหร่ จริงๆเราน่าจะชอบการไปเห็นผู้ใหญ่ใจดีนะก็คือ ไปเห็นคนที่มีความเมตตาไปเห็นคนที่มีความอารีเอื้อเฟื้อนะมันก็มีความรู้สึกผูกสัมพันธ์ทั้งๆที่ไม่ใช่ญาตินะ มีความรู้สึกที่ดีต่อท่านนะแม้วันนี้ก็ยังระลึกถึงได้นะป่านนี้ก็คงเสียชีวิตไปแล้วนะแต่มาจำได้ว่าตอนบวชไปเยี่ยมหนึ่งครั้ง นะตอนเรียนมหาลัยก็ยังเคยแวะไปเยี่ยมนะ ขับรถไปแล้วก็เอาของไปเยี่ยม นะแต่ความโตขึ้นก็ระยะห่างก็มากขึ้นนะ ไม่ใช่ญาติก็จริงแต่ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนมีความรู้สึกดีต่อยายสองคนนี้นะเสมือนญาตินะก็จะชวนคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ตามภาษาผู้ใหญ่คุยกับเด็ก นะอาตมาก็จะได้รับของสองสิ่งนี้ประจำก็คือชากับคุกกี้ ที่เป็นไส้สับปะรด นะ ที่อาตมาบอกก็คือว่าอาตมาไม่ได้ อาตมากลับมาดูอาตมาไม่ได้ ต้องการไปชิมชา หรือว่าคุกกี้เสมอไปนะเด็กๆอาจจะชอบบ้างขนมนะเป็นธรรมดาแต่ว่าน่านึกเราไปชิมความรู้สึกดีๆต่างหากเรารู้สึกอบอุ่นเรารู้สึก มีความเอื้อเฟื้อมีความรู้สึกอารีมีความรู้สึกเมตตา นะจากบุคคลแล้วมันก็ซึมซับทำให้เราเนี่ย ก็มีคนเป็นคนอย่างนั้นไปด้วยนะแล้วเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีความเอื้ออารีมีความเสียสละแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อมันก็กลายเป็นอย่างนั้นไปด้วย กับกายตรงกันข้ามนะบ้านตรงกันข้ามกับยายนะอยู่ซอยเดียวกัน นะบ้านยายนี่เดินมาประมาณสัก100 กว่าเมตรนะจากบ้านอาตมาตอนเด็กๆแต่บ้านตรงกันข้ามนี่เป็นบ้านที่หมาดุมาก นะหมาพันธุ์ อะไรแมน โดเบอร์แมน นะ ถ้าผ่านทีไรจะเสียงได้ยินเสียงมันเห่าทุกครั้งไปนะแล้วความเป็นเด็กคิดดูว่ามันจะกลัวไหม นะในที่สุดอาตมาก็ไม่พ้นนะ ก็คือพี่ชายใช้มาซื้ออะไรไม่รู้ที่มันหมุนหมุนแล้วมันจะบินได้นะ หมุนอย่างเงี้ยมันจะบินขึ้น ก็ไม่อยากไปพี่ชายใช้ก็ไป แจ็คพอตออกนะเดินผ่านหน้าบ้านนั้นหมามันหลุดออกมานะ กัดเข้าเต็มที่เลยนะ เต็มก้นเลย ไม่ร้องไห้เลยนะ จนผู้ใหญ่หันมาบอกว่าเลือดออกตอนนั้นนะ ร้องไม่หยุดเลย นะเขาก็พาไปโรงพยาบาลเมโยแต่มามีความรู้สึกแล้วว่าสองบ้านนี้ใกล้กันนะแต่มามีความกลัวตลอดที่เดินผ่านบ้านนี้ แต่ว่ามีความรู้สึกดีตลอดที่เดินผ่านบ้านยายแม้แต่ยายจะอยู่หรือไม่อยู่นะ สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสัญญานะความจำได้หมายรู้ถึง อาการของจิตนั้นๆนะที่มีความรู้สึกดี นะต่ออาการนั้นๆอาตมาเชื่อว่าแต่ละคนก็จะมีความทรงจำที่เป็นสัญญาเก่าๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องที่ตัวเองผูกไว้นะทั้งดีทั้งไม่ดี นะเวลาเราประสบเหตุที่ไม่ดี นะก็โทษฟ้าโทษฝนไม่ได้นะเวลาเราเรียนธรรมะเราก็ได้รู้ว่าอ๋อ เวลาเราเจอรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะที่ไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจแสดงว่าวิบาก นะอกุศลให้ผล อกุศลวิบากให้ผล แต่เมื่อไหร่ที่เราเจออะไรเรารู้สึก มีแต่สิ่งที่รู้สึกจะลงใจสบายใจเนี่ยกุศลวิบากให้ผล พระเจ้าท่านถึงบอกว่าเป็นสวรรค์และนรกทางอายตนะ นั่นก็คือสวรรค์และนรกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรามาดูอ๋อเราได้เจอยายอย่างนี้อย่างนี้ นะทั้งที่ไม่ใช่ญาติมีความเอ็นดูเด็กมีความเมตตาอย่างนี้แล้วเราซึมซับความเมตตาอย่างนี้ก็เพราะว่า อ๋อบุญกรรมให้ผล นะมาเจอสิ่งแวดล้อมและคนดี นะบ้านตรงข้ามก็เป็นคนดีบ้านยายก็เป็นคนดี นะ มาเจอบ้านนี้นะ มีความกลัวทุกทีแล้วในที่สุดก็เด็กต้องหลายคนในหมู่บ้านไม่โดนกัดมีคนโดนกัดอยู่คนเดียว ก็แสดงว่าอกุศลวิบากให้ผล นะพอไม่ขอนคิดไม่ได้หรอกนะมาคิดได้ตอนบวชก็โอ้ เนี่ยธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้นะนั่นนี่เราก็คงต้องยอมรับทั้งสองด้านนะ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่ายอมรับอย่างเดียวไม่ได้นะคงต้องฉลาดกว่าเดิมในที่จะสร้างเหตุให้ดีกว่าเดิมว่าในเมื่อกุศลก็มีกุศลวิบากเป็นผลอกุศลก็มีอกุศลวิบากเป็นผล คือ นะสร้างเหตุอะไรก็ได้ผลตามเหตุที่สร้างอย่างนั้นงั้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเราเป็นอย่างนี้ได้ประสบเหตุนะแห่งความทุกข์เสียดแทงไม่เป็นที่น่ารักน่าพอใจโดนสิ่งนั้นสิ่งนี้โดนเบียดเบียนอย่างนั้นนี้อะไรก็แล้วแต่ อ๋ออกุศลวิบากให้ผล ดังนั้นเราจะไม่ทำอย่างเขาหนึ่งสองเราจะสร้างเหตุดีหนึ่ง นะถ้าเกิดคนคิดไม่ได้ก็ตาต่อตาฟันต่อฟันอันนี้คือคนที่คิดไม่ได้ก็เลยสร้างเหตุเวรภัยต่อไปอีก นะถ้ามึงทำกูได้กูก็ทำมึงกลับ นี่ก็คือเหตุที่ในสังคมเป็นต่อกันซึ่งกันและกันสม่ำเสมอ ไม่เคยคิดว่าเราโดนเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้เราจะพึงไม่ทำอย่างนั้นอีกกับผู้อื่นสองเราจะพึงสร้างเหตุใหม่เพื่อจะได้ไม่ต้องเจอ อกุศลวิบากที่จะให้ผลอย่างนั้น นะต่อเมื่อไรเราคิดยังคิดไม่ได้ก็ยังสร้างเวรภัยเหมือนคนในโลกนะ โยนหินร้อนๆใส่กันโยนถ่านร้อนๆใส่กัน นะมีแต่ด่าทอติฉินนินทาว่าด่ากันแรงๆทั้งที่ไม่รู้เหตุความจริงคืออะไรในสังคม นะเราก็จะเห็นอยู่ป่าๆปี้ๆนะเอาหอก นะเอาหอกหรือเอาขวานคือปากเนี่ยทิ่มแทงกัน อย่างสาหัสสากันนะถึงพ่อถึงแม่โคตรเหง้าสักการะถึงอะไรก็แล้วแต่ ขุดกันมาด่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะนั่นนี่ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในสังคมที่มีความร้อนแรงมีความเร่าร้อนคือมีสิ่งแวดล้อมที่เร่าร้อนหนึ่งก็คือไม่ไปเสพ นะ สองถ้าเกิดต้องเผชิญ นะก็คงต้องเผชิญอย่างมีสตินะ ก็รับรู้ได้นะรับรู้ตามเป็นจริงได้แต่ก็ไม่ต้องมารับ นะรับฟังรับ เขาเรียกว่ารับลูกตลอดนะรับเก็บตลอดก็คงไม่เป็นอย่างนั้นนะนั่นเนี่ยการที่เราเห็นอกุศลวิบากให้ผลกุศลให้ผลก็เราก็จะได้รู้ความจริงว่าโอ้ทำกรรมอะไรก็มีผลตามเหตุที่สร้างอย่างนั้นอย่างนั้นเราจะได้สร้างเหตุให้ถูกอย่างที่หนึ่งสองเรารู้แล้วว่าในโลกใบนี้เป็นโลกแห่งการกระทบกระทั่งเบียดเบียนถึงแม้จะมีกุศลวิบากให้ผลให้น่าชื่นใจบ้างเจอคนดีบ้างเจอสิ่งแวดล้อมดีบ้างเจออะไรบ้างแต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่แน่นอน เพราะว่าปุถุชนแล้วก็ย่อมสั่งสมทั้งเหตุเป็นบุญและเป็นบาปมาก็ย่อมได้รับ นะกรรมที่เป็นวิบากขาวบ้างวิบากดำบ้างเป็นธรรมดา นะจะเลือกไม่ได้เพราะเคยสร้างเหตุมานั้นถ้าเราฉลาดแล้วเราก็คงไม่ติดบ่วงสิ่งเหล่านี้อีกก็เลยก็ถอยออกมานะสร้างเหตุอีกอย่างหนึ่งนะท่านเรียกว่าเหตุของการเจริญสติ นะการเรียนรู้ความจริงในโลกใบนี้คือการเรียนรู้ขันธ์ห้า ในที่สุดเราก็เขาเรียกดึงตัวออกมาเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะเรียนรู้ชีวิตตามเป็นจริงก็ค่อยๆศึกษาศึกษากายใจไปเจริญสติปัฏฐานไปในที่สุดเราก็เอาตนพ้นออกจากโลกที่มีทั้งเวรภัยมีทั้งวิบากดีวิบากไม่ดีที่คอยกระทบกระทั่งอยู่เสมอ ก็กลายเป็นคนที่พ้นโลกได้เหมือนบัวที่พ้นจากนะโคลนตมได้ฉันนั้นนะงั้นก็ฝากเป็นกำลังใจทุกคนว่า ถึงแม้เราวันนี้จะต้องมีวิบากดำบ้างวิบากขาวบ้างก็แล้วแต่ต่อให้รู้ว่านี่เป็นผลพวงของกรรมที่เคยสร้างเหตุมาเราจะไม่ย่อท้อจะไม่หยุดอยู่ ในการที่จะ รับเหตุปัจจัยไม่ดีแล้วก็มานั่งท้อใจหนึ่งเวลารับเหตุปัจจัยดีแล้วก็มานั่งร่าเริงใจนะก็เสียโอกาสก็พึงทำประโยชน์ให้มากที่สุดก็คือการทำกุศลธรรมแห่งการเจริญสติปัฏฐานในการเรียนรู้ชีวิตตามเป็นจริงทุกท่านทุกคนเทอญ รับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังมติตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเบปุเรนตุสังอปาจันโดปนารโสยถามณิโชติละโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอาบิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน
จั
จาตารโอธรรมวดันติอายุวโนสุขัง บาลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา ดุคาโลกาพยาเวลาโสกาสตุจุปัตวาอาเนกันดลายาปีวินาสันตุอเสสโต ชายาสิติดารังลาพังโสติปะกยังสุขังบลัง สิริอายุจวันโนจาโบคังวุธิจยัสวา สาตวาสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสาพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สาบาบุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภวตุสาพมังคลังละขันตุสัพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สาธุ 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 อนุโมทามิ
อนุโมทนาทุกคนเด้อ
สาธุ